6 วิธีมอบความสุขให้คนรอบข้าง วันนี้จะมาพูดถึงวิธีนะครับที่จะทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขกับ 6 วิธีทำให้คนรอบข้างมีความสุขนั่นเองครับ จะมีวิธีอะไรกันบ้างนะ โดยหลักการโดยทั่วไปนะครับ คนเราก็ ต้องเป็นผู้รับแล้วก็ผู้ให้จึงจะเกิดมิตรภาพนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี รู้สึกมีความสุขได้นั้นก็ มีวิธีนะครับ แล้วก็ไม่ยากเลยทีเดียว มีพุทธศาสนสุภาษิตนะครับที่ว่าผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ พูดง่ายๆว่าถ้าเราเป็นผู้ให้และผู้รับนะครับ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ก็จะเกิดความรู้สึกดีๆกับคนรอบข้างได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ วันนี้ก็เลยนำมาทั้งหมด 6 วิธี มอบความสุขให้กับคนรอบข้างกันนะครับ ส่วนจะมีอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักมองหาข้อดี เราก็ชื่นชมอย่างจริงใจ ให้กำลังใจอยู่สม่ำเสมอแบบนี้ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราเจอคนคนหนึ่งที่มักจะกล่าวคำชื่นชม โดยเรารู้สึกได้ว่าเขาพูดมาจากใจนะครับ เราจะรู้สึกดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอๆ เวลาที่เรารู้สึกเป็นทุกข์อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่จะมอบความสุขให้คนรอบข้างได้ สิ่งแรกก็คือมองหาจุดดี แล้วก็ชมอย่างจริงใจครับ การชมนั้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้องพูดต่อหน้าอย่างเดียวนะครับ อาจจะใช้การโทรศัพท์ ส่ง SMS อีเมล หรือจะเป็นช่องทางพวกที่แชทโปรแกรมต่างๆก็ได้นะ ให้เราชื่นชมอย่างจริงใจนะ ซึ่งโดยที่มีความสำคัญเลยก็คือให้มันมาจากใจจริงๆ แล้วก็รู้สึกดีๆในการที่จะชื่นชมเขา ให้กำลังใจเขานะครับ ก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรารู้สึกมีความสุข รู้สึกดีกับสิ่งที่เราพูด กับสิ่งที่เราส่งไปนะครับ เพราะว่าการให้กำลังใจและชื่นชมด้วยความจริงใจนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด เพศใดวัยใด ก็ล้วนแล้วแต่ รู้สึกดีกับสิ่งที่ถ้าเราพูด ชมอย่างจริงใจ เราให้กำลังใจต้องรู้สึกดีอย่างแน่นอนครับ อันนี้เป็นวิธีแรกเลยก็คือทำให้คนรอบข้างนั้นมีความสุขนะ ทำให้คนรอบข้างนั้นมีกำลังใจ ทำให้คนรอบข้างนั้นมีความมั่นใจในสิ่งที่เราชม โดยที่มาจากใจเราจริงๆ ข้อนี้แหละจะเป็นวิธีการมอบความสุขให้กับคนรอบข้างข้อแรกเลยครับ ข้อต่อมานะครับข้อที่2 ข้อที่ 2 ก็เป็นวิธีการที่ไม่ยากวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดีครับ เคยเห็นไหมครับเวลา เราพูดเนี่ยบางทีเราเจอคนที่เราพูดด้วยเขามัวแต่กดโทรศัพท์มือถือไม่สบตาไม่สนใจนะครับคนพูดต้องรู้สึกหงุดหงิดใจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมอบความสุขให้กับคนรอบข้างแล้วก็การเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีการสื่อสารทั้งสองฝั่งเป็นผู้พูดและผู้ฟังนะต่างฝ่ายต่างฟังแล้วก็พูดแบบนี้นะครับเป็นผู้ฟังที่ดีก่อนจึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญครับดูด้วยความสนใจนะแล้วก็ถามพูดตอบด้วยความสนใจใส่ใจนะครับเราก็จะทำให้ผู้ที่พูดนั้นรู้สึกดีได้อย่างไม่ยากเลยเป็นการมอบความสุขแบบง่ายๆแค่เราพูด แค่เรารับฟังนะครับเขาพูดเรารับฟังแบบเนี้ยก็จะเป็นตัวช่วยทำให้คนรอบข้างหรือคนที่เราคุยด้วยนั้นเขามีความสุขแล้วล่ะถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีโดยวิธีการฟังที่ดีก็คือฟังสบตาบ้างนะครับแล้วก็ ตอบสนองถามคำถามบ้างอย่าขัดจังหวะในการพูดนะครับทำให้รู้สึกว่าเราตั้งใจฟังแล้วก็สนใจในสิ่งที่เขากำลังพูดประกอบกับมีคำถามนะครับบ้างให้รู้สึกว่า เราสนใจจริงๆแบบนี้แค่นี้เองก็นะครับก็เป็นวิธีการมอบความสุขให้กับคนรอบข้างแบบง่ายๆแค่เพียงเราตั้งใจฟังแล้วก็ฟังแบบเอาใจใส่นะครับเข้าใจแหละบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะฟังมากนักแต่ถ้าเราไปกดโทรศัพท์มือถือทำเป็นไม่สนใจในขณะที่เขาพูดนั้นก็จะรู้สึกคนพูดจะรู้สึกไม่ดีแล้วรวมไปถึงถ้าเราไปพูดขัดจังหวะบ่อยๆนะครับรู้สึกว่า เราพูดเร็วไปหรือไปขัดจังหวะที่เขากำลังพูดอยู่แค่ใจเย็นๆรอสักนิดนึงนะครับให้พูดจบก่อนแบบนี้เองแค่นี้เองก็เป็นการมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยก็คือตั้งใจฟังนะเข้าใจเอาใจสิ่งที่เขาพูดก็จะทำให้คุณสามารถที่จะมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมาครับข้อ3ข้อ3อาจจะเป็นเรื่องของ การยิ้มครับยิ้มแล้วก็ยิ้มครับรอยยิ้มนั้นเป็นภาษากายหรืออวัจนภาษาเชิงบวกแล้วก็รอยยิ้มโดยปกติแล้วถ้ามาจากใจก็ถือว่าจะทำให้ผู้ที่ได้รับรอยยิ้มนั้นมีความสุขแบบอิ่มเอมใจได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับแล้วการยิ้มนั้นก็ถือว่าเป็นภาษา สากลนะครับไม่จำเป็นต้องมีภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไทยนะเรายิ้มทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นวิธีการในการแสดงออกถึงความเป็นมิตรนะครับแค่เพียงเรายิ้มอย่างจริงใจแค่เท่านี้เองบางคนแค่เห็นรอยยิ้มของเราก็มีความสุขใจได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียวละครับหรือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนนะแค่ได้ดูรอยยิ้มที่มีความอบอุ่นจริงใจที่เรามอบให้เนี่ยก็จะทำให้เกิดแสงสว่างเกิดมีความสุขขึ้นมาได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียวละครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ไม่รู้จะทำอะไรเริ่มต้นก็ยิ้มก่อนนะครับยิ้มอย่างจริงใจ ยิ้มเพื่อมอบไมตรีจิต ยิ้มแบบคิดดี ยิ้มแบบให้ความเป็นมิตรกับคนที่อยู่รอบกาย เพียงเท่านี้แหละ ก็เป็นการมอบความสุขแบบง่ายๆ ข้อหนึ่งแล้วละครับ ต่อมาครับ มาถึงวิธีที่4กันบ้าง วิธีที่4นะครับ จริงๆเป็นวิธีที่ง่ายมากเลย ก็คือต้องรู้จักการทักทายนะครับ การทักทายด้วยถ้อยคำนะครับ สั้นๆ สบายดีไหมนะครับ หรือถ้าฝรั่งก็ hello how are you อะไรแบบนี้ หรือทานข้าวแล้วหรือยังนะ อะไรแบบนี้คือพูดถามประโยคสั้นๆ แต่ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ถามเรื่อง general นะ อากาศวันนี้อากาศดีจังเลยนะครับ อะไรแบบนี้ ก็คือให้พูดทักทายแบบสั้นๆ แบบ general ให้เขารู้สึกว่าเราทักทายเขาแค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีแล้ว แต่ถ้าให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือทักทายแล้วเรียกชื่อด้วย เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างนั้น หรือคนที่เราเรียกชื่อ แล้วก็ทักทายนั้น เขารู้สึกดีได้แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวเชียวละครับ ทักชื่อนะ แล้วก็คุยด้วยประโยคสั้นๆทั่วไป สบายดีไหม วันนี้ทานข้าวแล้วหรือยังครับ ข้าวเช้า ขนมที่เมื่อวานเอามาให้อร่อยดีนะครับ อะไรแบบนี้ ก็เป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ในการที่จะทักทายแล้วก็เรียกชื่อ เป็นการมอบความสุขแบบง่ายๆให้กับคนรอบข้างแล้วล่ะครับ ต่อมาครับวิธีที่5 วิธีที่5นะครับ วิธีนี้อาจจะต้องใช้ความสามารถหรือ skill สักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการพูดให้สนุก การมีอารมณ์ขันนะครับ การเป็นคนมองโลกในแง่ดี การที่เรามีอารมณ์ขัน การที่เรามีอารมณ์ที่มองโลกในแง่ดี มองเห็นโลกสดชื่นนะครับ มองสิ่งต่างๆเป็นสิ่งรื่นรมย์นะ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลย ใครๆก็คงอยากจะอยู่ใกล้นะครับ กับคนที่มีความสุข แล้วสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา ทำให้คนรอบข้างนั้นรู้สึกคลายเครียด รู้สึกมีความสุขนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่พูดตลกขบขันนะ แค่เพียงคุณคิดบวกนะครับ แล้วก็พูดสิ่งดีๆออกมานะครับ แค่นี้เอง คนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆอาจจะไม่ได้รู้สึกตลก แต่เขารู้สึกมีความสุขเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ เพียงเท่านี้แหละ ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แล้วเป็นคนที่หลายๆคนก็อยากจะเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขเวลาอยู่ใกล้ๆกับคุณนั่นเองครับ แต่ถ้ามีความสามารถในการพูดให้สนุกสนานได้ด้วยก็จะยิ่งสุดยอดเลยทีเดียวเชียวละครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่5แล้วนะครับ ที่เราจะสามารถมอบความสุขให้กับคนอื่นได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ข้อต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการพูดคุยนะ ถ้าเราพูดคุยแต่เรื่องที่ดีๆนะครับ บางคนชอบไปเอาประเด็นข่าวหรือสิ่งที่เป็นลบๆมาวิจารณ์ไปในเชิงลบนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ถ้าอาจจะทำให้รู้สึกหดหู่ รู้สึกเศร้าใจ รู้สึกไม่เป็นสุขนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดคุยหรือหาประเด็น topic ที่เป็นเรื่องบวกๆ เรื่องที่เป็นสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็มาพูดคุย ทุกคนก็อยากจะรับฟังสิ่งดีๆ คำชมเชย สิ่งที่เป็นบวกอยู่แล้วนะ ดีกว่าการไปฟังข่าวฆาตกรรม สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ทำให้หดหู่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นการพูดคุย เรื่องราวต่างๆที่ไปในเชิงสร้างสรรค์เป็นสิ่งที่ดีก็ย่อมจะมอบความสุขให้กับคนรอบตัวได้มากกว่าการนำเรื่องร้ายๆข่าวร้ายๆ อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง หรือเราอาจจะพูดคุยในสิ่งที่เขาชื่นชอบเขาภูมิใจเช่นคุยในเรื่องที่เขาชอบเล่นกีฬาแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นการมอบความสุขเพราะเมื่อเราเปิดประเด็นเขาจะพูดได้ยืดยาวเลยแล้วเราตั้งใจฟังเท่านี้ก็จะมีความสุขแล้วหรือบางคนก็พูดคุยเรื่องกับลูกนะครับบางคนเขามีลูกแล้วเงี้ยลูกเขาประสบความสำเร็จเรียนได้เกรด4อะไรแบบเนี้ยเราลองพูดชมเชยอย่างจริงใจนะแล้วก็ให้เขาพูดเขาจะรู้สึกมีความสุขมากเลยว่าลูกเขาเรียนเก่งแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับพูดง่ายๆคือมองหางานอดิเรกกีฬาสิ่งที่ทำให้เขาภูมิใจนะครับหรือว่าเขามีลูกไหมคุยถึงเรื่องลูกเขาว่าลูกเขา มีความสุขประสบความสำเร็จอะไรเรียนเก่งอะไรด้านไหนอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ คนที่เราพูดคุยด้วยนั้นรู้สึกดีมีความสุขแต่ถ้าเกิดเราอยากจะพูดคุยเรื่องทั่วไปก็สามารถคุยได้แต่พยายามเอาเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวเชิงบวกนะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นินทาว่าร้ายคนนั้นคนนี้แบบเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอนการจะมอบความสุขแค่คุยสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ทำให้มีความสุขงานอดิเรกสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาภูมิใจหรือลูกเขาประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พูดคุยกันด้วยความจริงใจเอาใจใส่เพียงเท่านี้แหละครับก็จะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงความสุข หรือเป็นการมอบความสุขให้กับคนรอบข้างได้อย่าง ง่ายเลยทีเดียวเชียวละครับ อันนี้ก็ครบ6ข้อแล้วนะครับจริงๆมีวิธีการมอบความสุขให้คนรอบข้างอีกต้องหลากหลายวิธีครับแต่วันนี้เราเริ่มต้นที่6วิธีมอบความสุขให้กับคนรอบข้างกันก่อนนะครับลองนำวิธีเหล่านี้ไปปฏิบัติไปใช้ดูนะบางวิธีก็ไม่ยากเลยนะสามารถทำได้ทันทีครับแล้วถ้าทำได้ผลไม่ผลอย่างไรเนี่ยก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับหรือมีวิธีในการมอบความสุขกับคนรอบข้างในรูปแบบวิธีไหนนะก็สามารถเพิ่มเติมคอมเมนต์กันได้เลยครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ6วิธี มอบความสุขให้กับคนรอบข้าง